ณ ดินแดนรุ่งอรุณแห่งความสุขเมืองสุโขทัย อดีตมหานครอันรุ่งเรือง ที่มีความสำคัญในฐานะเมืองประวัติศาสตร์ อันอบอวลไปด้วยกลิ่นอายมากมายของความหลากหลายทางศิลปะสถาปัตยกรรม และประเพณีวัฒนธรรมอันงดงาม ที่ยังทรงคุณค่าเป็นทั้งมรดกโลก และเป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวอันสำคัญของเมืองไทย อีกทั้งเป็นต้นกำเนิดของการจัดงานประเพณีลอยกระทง ที่เก่าแก่มีมาอย่างช้านาน ในทุกคืนเพ็ญเดือนสิบสอง ยามเข้าสู่เทศกาลสีสันแห่งสายน้ำ เผาเทียนเล่นไฟ เทศกาลแห่งความสุขและงดงามน่าประทับใจ กระทรวงวัฒนธรรมขอเชิญร่วมสืบสานประเพณีลอยกระทงวิถีไทย